กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมที่นครกาหลงนะครับ ตั้งอยู่หมู่บ้านคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับและเป็นเมืองที่พ่อขุนหาญได้มาสร้างบ้านแปลงเมืองที่นี่มีการขุดพบอารยธรรมที่สำคัญในสมัยทวารวดี ไม่ว่าจะเป็นองค์พระใหญ่ทวารวดี และก็ใบเสมา และมีอะไรที่น่าสำคัญ และก็สิ่งที่น่าสนใจและน่าติดตามท่องเที่ยวเชิญรับฟังต่อเลย ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ คือสิมในภาษาอีสานหมายถึงอุโบสถ ศิลปะที่ก่อสร้างตัวอาคารนี้สถาปัตยกรรมใช้ศิลปะลาวล้านช้างและผสมกับอีสาน ตัวอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด5 คูณ 7 เมตร ก่อด้วย หรือที่เราเรียกว่าแป้นเกตนะครับ พื้นที่ระหว่างฐานก่อด้วยเสารองรับด้วยปีกนก ปูด้วยอิฐ ประดิษฐานองค์หลวงพ่อตาแดงพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านเชื่อว่าเมื่อมาสักการะบูชาจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยเฉพาะผู้ที่ป่วยเป็นโรคตา เล่ากันว่าตาดวงเดิมของหลวงพ่อมี